อ่ะทีนี้มาดูว่าถ้ายังไม่เป็นล่ะถ้าหากเรายังไม่เป็นแล้วเราไม่อยากเป็นล่ะเราไม่อยากเสี่ยงล่ะเรากลัวน่ะเราอยากป้องกันฟังดีๆค่ะแล้วแชร์ออกไป สิ่งแรกนะคะ รู้จักกันไหมมะขามป้อม ฟังดีๆไม่ผิดกินได้ตลอดกินได้ตลอดเวลากินได้ตลอดไปค่ะมะขามป้อมเพราะหนึ่งมีวิตามินซีสูงแล้วช่วยป้องกันช่วยป้องกันนะคะปากฟังนะป้องกันพี่จุดๆไปเสิร์ชหาเอง อันนี้คือผลงานวิจัยมี paper เรียบร้อยหมดเลย ผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามที่มีผสมไม่ต้องเยอะค่ะมะขามป้อมคุณรู้ไหมคุณหมอที่อยู่โรงพยาบาลพี่โอเอามะขามป้อมไปแช่ช่องฟิตฟังนะคะแล้วถึงเวลาทุกเช้าท่านเอาออกมาละลายแล้วท่านทุบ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 ให้ละเอียดใส่ในแก้วเทน้ำร้อนใส่ท่านกินแบบนี้ทุกวันคุณรู้ไหมคุณหมอท่านนี้ไม่เคยป่วยเลย ท่านออกมาพูดเองใน TikTok
วิตามินซีสูง
ใช่ท่านไม่เคยป่วยเลย แล้ววิ มะขามป้อมไม่จำเป็นต้องกินเยอะเพราะวิตามินซีมันสูงมากอะไรก็ตามผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามที่ผสมมะขามป้อมนั่นคุณต้องมีติดบ้าน
ครับ
ไปดูนะคะว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่คุณเสริมอาหารอยู่ตอนนี้แล้วมีมะขามป้อมคุณต้องมีติดบ้านเพราะมันกินได้ทุกวันมันจะเสริมภูมิต้านทาน เสริมภูมิคุ้มกันเสริมภูมิต้านทานอ่ะแถม